โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งเรียกว่ารีวิวแบบเร็วๆกันไปอีกหนึ่งลำ ก็ถือว่าเป็นคันแรกๆเลยนะสำหรับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ เป็น Big Scooter คลาสระดับกลาง รุ่นใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ เรียกว่ามองไกลๆแล้วเนี่ย นะครับเขาดูเป็นรุ่นพี่ เจ็ดห้าศูนย์ เลยทีเดียว นี่ครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ แต่ ตอนนี้ ทอนไปก่อน สี่ร้อย เหลือ สามร้อยห้าสิบ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ สีเทาลัมโบ เท่ๆแบบนี้เลย นี่ครับ อ่า คันนี้จัดเปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยนะครับ อ่า โช้คลูกค้าจัดใส่ในส่วนของ อ่า Profender นะครับ เป็น X Series สีดำ พยายามคุมธีมให้เป็น เทาดำ นี่ครับ อ่า ดูเต็มๆ ดูไกลๆก่อน ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ อ่า นี่ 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 สำหรับใครที่เรียกว่ากำลังเล็งๆอยู่นะครับ ว่าอยากจะได้กล่อง กล่องท้ายขนาดสักประมาณสัก สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ SHAD เอช สี่สิบเจ็ด นะ เกริ่นก่อน อ่ะ ดูด้านนี้ครับพี่มอส ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า SHAD เอช สี่สิบเจ็ด นะครับ ถือเป็นกล่องพลาสติกระดับกลางโมเดลใหม่ล่าสุดของ SHAD เขานะ ดีไซน์เรียกว่าโฉบเฉี่ยว แล้วก็ถือว่าดูล้ำเลยทีเดียวนะครับ ตัว SHAD สี่สิบเจ็ด เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วนะครับ ที่ว่าจะมีฝาเปลี่ยนให้สามารถที่จะเลือกฝาตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้ครับ สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เป็นออปชั่นเสริม ติดตั้งเบาะพิงได้ แล้วก็ตัวทับทิม ชิ้นนี้เรียกว่าทับทิม ตัวทับทิมสะท้อนแสงเนี่ยนะครับ จะมีให้เลือกสองสีด้วยกันคือสีขาวแบบนี้นะครับ และสีแดงนะครับ ตัวทับทิมตัวนี้ก็เรียกว่าอาอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่าจะเลือกทับทิมเนี่ยให้มันเข้ากับตัวรถหรือให้มันไปเข้ากับไฟท้ายนะฮะ ในโมเดลของเขา สี่สิบเจ็ด เนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนั่นด้วยนะ ถ้าเป็นใบแบบ กลมๆนะครับ วางแบบแนวนอนนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเลยทีเดียว ดูภายในเขานิดนึง นะครับ จะคล้ายๆกับระบบล็อกของ SHAD สี่สิบ นะครับ ตระกูล สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ ไขกุญแจปลดล็อกครับ อ่า ล็อกก่อนนะครับ ไขกุญแจปลดล็อก ยกมือจับขึ้นมาครับ นี่ฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ครับมันเป็นสลักสำหรับล็อกกล่อง ล็อกฝากล่องนะครับ สลักตัวนี้ กดสลักครับ นี่ฮะ อ่า ดูอีกทีนะ ปึ๊บ ครับอ่าเปิดฝาครับ เรียบร้อยเปิดฝามาภายในดูภายในครับพี่พี่มอสครับ อ่าสี่สิบเจ็ดลิตรสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบวางนอนกันนะครับตัว แชทเนี่ยเวลาที่เราจะติดตั้งเบาะพิงนะครับจะต้องเจาะกล่องนะครับซึ่งตัวแชทไม่ต้องกังวลเลยนะทำเองได้ที่บ้านด้วยนะครับขอให้มีสว่านนะครับสว่านมือเล็กๆก็ได้นะแชทเขาจะ mark ตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะใช้สว่านมือเบาๆเนี่ยเจาะได้เลยนะครับนี่ฮะ ก็ไม่ต้องนั่งเล็งไม่ต้องอะไรกันมากมายนะครับปิดฝาครับ เบาะพิงของแชทสี่สิบเจ็ดจะเข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้ นี่ฮะ เข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลยนุ่มๆอ่า ตัวกล่องนะครับติดตั้งถาดล็อกของแชทไซส์ M แถมมาให้กับกล่องนะครับผมแถมมาไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็ติดตั้งอยู่บนชุด rack อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับเป็นงานของ จี ที อาร์ แบบนี้ครับ สวยๆเนียบๆเลยนะอย่างที่เราเคยย้ำกันไปนะครับว่า rack ท้ายสำหรับ เอ ดี บี สามห้าศูนย์ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยนะครับแนะนำจริงๆว่าควรจะจบที่ จี ที อาร์ หรือ Revolution นั่นเองนะครับเพราะเขาเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี สวยและแข็งแรงนะครับสามารถใส่ปี๊บได้ถึงหกสิบห้าลิตรเลยทีเดียว อ่า นี่ครับติดตั้งอยู่บน กันตกเดิมของตัว เอ ดี บี สามห้าศูนย์ ได้เลย ไม่ต้องแปลงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอ่า เวลาที่เราจะเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับ ยกมือจับครับ นะครับ กดปุ่มกดล็อกนะครับแล้วก็ง้างสลักตัวนี้ครับ ง้างสลักตัวนี้ครับลงมานิดนึง ยกกล่องครับ แล้วก็ ปิดฝามั่นใจว่าดูก่อนนะครับว่าฝาเราปิดสนิทแล้วนะครับแล้วสามารถที่จะหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลย อ่าถาดล็อกอย่างที่บอกนะครับถาดล็อกก็จะเป็นถาดไซส์ M นะครับวางอยู่บนตัว rack เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลย เวลาใส่กลับคืนนะครับเอาตัว ชุด ล็อกตัวนี้ตัวแง่งตัวนี้ครับให้มันเข้ากับสลักเดือย ที่ตัวถาด ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วนะครับจับมือจับก่อนนะครับ อ่าสำหรับแชทสี่สิบเจ็ดนี้นะครับเวลาล็อกเนี่ย เมื่อกี้บอกลูกค้าเลยฮะ
บอกแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปดูในคลิป
<laughs> เตือนเตือนลูกค้ายัง อ่าโอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ย้ำอีกนิดนึงนะพี่ย้ำอีกนิดนึง เวลาเอากล่องออกจากตัวรถเนี่ยใช้สองมือนะเพราะว่าถ้าใช้มือเดียวจะโดนหนีบ <laughs> นะครับแล้วหนีบหนีบเจ็บนะเออนะครับมือซ้ายจับมือจับนะครับมือขวาง้างกดลงนิดเดียวนะครับแล้วก็ให้ตัวชุดล็อกเนี่ยเขาเข้าล็อก ปิดครับ แล้วก็ล็อกนี่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องล็อกกล่องตลอดเวลานะครับกันมันดีดตัว เรียกว่าสวยงามแล้วก็ดูไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปขนาดกำลังดี สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับเหมาะมากๆกับ เอ ดี บี สามห้าศูนย์ สนนราคาเซตนี้นะครับทั้งเซตเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ